กลับมาต่อกันตอนที่สองนะคะ พอพี่เหล็กไหลตกลงมาบนผ้าเนี่ย ก็จะมีบางองค์ที่ลอดจากผ้าลงไปนะคะ พอท่านตกลงไปบนดินน่ะ คือท่านจะม้วนตัว คือท่านจะมุดได้ คืออันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดิวกับเพื่อนผู้สวดข้างๆอะค่ะ คือเขาก็ก็ตกใจ เอ้าทำไมหายไปได้ไง คือคือปกติถ้าเป็นชิ้นส่วนหรือวัตถุอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าตกลงไปบนพื้นมันก็ไม่น่าจะมีชีวิตใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่กับเหล็กไหล เพราะว่าพอเขาโดนดินในถ้ำปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมุดลงไปเลย คราวนี้อาจารย์เนี่ยก็ถือเทียนประธานอยู่แล้วก็มีการสวดอัญเชิญ อาจารย์ก็กระซิบบอกว่า เออเนี่ยเอ่อให้เจ้าภาพตั้งจิตช่วยอัญเชิญนะ แล้วก็ให้พี่บอสเนี่ยช่วยพรมน้ำบนผ้าตลอดนะ อย่าให้ผ้าไหม้ เพราะการตกลงมาบนผ้าเนี่ย เหล็กไหลจะมีประกายไฟวับวับเหมือนกับเหมือนท่านหลอมตัวลงมาใช่ไหม พอท่านจะให้เราพอท่านตกมาบนผ้าท่านก็จะมีไฟขึ้นมา เราต้องคอยพรมน้ำพรมน้ำตลอด แต่เรื่องของเรื่องคือน้ำฝนกลางหาวที่อาจารย์เตรียมไป แล้วก็เป็นน้ำมนต์ด้วยผสมกันนะนะ คือพี่บอสพรมพบ เอ้า พออยู่ในถ้ำมาพรมไม่กี่ที น้ำแห้งทำไง คือน้ำในขันมันแห้งไปอ่ะ แล้วดิวก็เลยหันไปมองอาจารย์ อาจารย์ได้เตรียมน้ำมาไหม คือไม่ได้เตรียมไง คือมันเหลืออยู่แค่แบบแค่นี้ขันแค่นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เป็นเวลาถ้าไปเชิญเหล็กไหลนี่เราต้องเตรียมน้ำไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ทีมงานแบกกันไม่ไหวแล้วไง ทั้งผ้าทั้งไม้ทั้งผลไม้ทั้งสังอุปกรณ์มากมายบายศรีพานอีกที่ต้องเอาเข้าไปตั้ง เก้าอี้อีกอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนเพราะกลัวเจ้าภาพนั่งลำบากใช่ไหม เสื่ออะไรอย่างงี้ก็แบกกันเข้าไป คราวนี้เอ่ออาจารย์ก็เลยให้ทำไงดีอ่ะก็คือโอเคไม่เป็นไรแล้วตั้งจิตร่วมกันแล้วช่วยกันแล้ว คือได้แค่ไหนเอาแค่นั้นถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคืออาจารย์บอกว่าคือถ้าเกิดท่านไม่ให้ก็คือไม่ได้เลยนะ ก็คือการที่มาคราวนี้คือชวดเลย แต่ว่าพอดีโชคดี คือดิวกับพี่บอสก็แบบสวดมนต์แบบเออถ้าเกิดบุญบารมีลูกมี แล้วก็มีการน้อมจิตเนาะได้ทำบุญทำทานมา ในทุกภพทุกชาติก็ขอให้ท่านได้เสด็จลงมาให้ลูกหลานเพื่อเป็นมงคลได้มาสร้างบุญต่อทานร่วมกัน ท่านก็เสด็จมาใหญ่เลย มีแบบเงินยวงตกลงมาในในพานนะคะ ในในขันที่มีน้ำผึ้งแล้วก็มีท้องปลาไหลมีเหล็กไหลทองตกลงมามีวันนะที่เป็นแก้ว อาจารย์ก็อธิษฐานแบบให้ดิวอธิษฐานว่าอยากได้อะไรสีอะไร ให้กำหนดจิต คือตอนนั้นเราก็แบบกำหนดจิตหลากสีแล้วกันอะไรอย่างนี้ อันนี้คือท่านก็ตกมาแบบเป็นสีสีน้ำเงินเนาะ อันนี้คือ ท่านก็มีตกมานี่เอามาให้เป็นตัวอย่างก็คือแบบตกมาเป็นเป็นเป็นแก้วเป็นแก้วเหมือนแก้วพญานาคก็มีเนาะ แล้วก็เอ่อตกมาเป็นแก้วแบบอย่างนี้นะคะก็มี แล้วก็มีเป็นตกลงมาเป็นโกดปีขออนุญาตอัญเชิญท่านนะคะ นี่เป็นเหล็กไหลโกดปีนะคะ ดิวใส่อยู่ที่ข้อมือด้วยนะคะ คืออันนี้เหล็กไหลโกดปีเนี่ยคือสุดยอดมากใครพกนะคะ แล้วก็จะป้องกันอันตรายจากศาสตราวุธทั้งปวงใครที่คิดร้ายนะคะ ก็จะสะท้อนกลับไปนะคะ แล้วก็เหมือนปรับธาตุผู้สวมใส่ด้วยนะคะ และที่ตกลงมาบนผ้าก็มีเอ่อเป็นเอ่อเหล็กไหล ท้องปลาไหลด้วยนะคะ แล้วก็มีเหล็กไหลทองคำด้วยนะคะ ตกมา แล้วก็มีไข่มุกจันทราตกลงมาด้วยอ่า คราวนี้ อ่าเงินยวงนี่ตัวอย่างเงินยวง แต่จริงๆตกมาเป็นช่อใหญ่ แต่อันนี้ดูเอามาให้ให้เห็นกันนะคะ คราวนี้มันก็ตื่นเต้นเพราะว่าพอตกใส่ในหม้ออัญเชิญแล้วอ่ะ เหมือนมีวิญญาณก่อนที่เราจะเริ่มพิธีมีวิญญาณผู้หญิงมาสื่อกับอาจารย์บอกว่า ให้เราช่วยปลดปล่อยเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นชาวเมืองบางบทเนาะที่อยู่ในถ้ำแล้วเขาถึงวาระที่จะต้องมาเกิดแล้ว แล้วเขาจะเป็นคนตั้งจิตช่วยอัญเชิญด้วย แล้วตอนนั้นอีกดวงจิตหนึ่งที่มาสื่อกับอาจารย์คือยานปู่พญานาคค่ะ ปู่พญานาคเนี่ยคือดิวกับเพื่อน อ่าแล้วก็อาจารย์เนี่ยเคยมาที่ถ้ำนี้แล้ว แล้วตอนนั้นเขามาสื่อกับอาจารย์เขาบอกว่าอยากได้ผ้าไตร จีวรให้เราทำสังฆทานทำบุญให้ โอเคดิวกับเพื่อนๆก็ร่วมกันทำทั้งหมดสี่ชุด คราวนี้ดิวกลับมาอีกที่ถ้ำเดิมนะคะเอ่อองค์ท่านพญานาคท่านก็มาด้วยท่านปู่มา แล้วดิวก็เหมือนกึ่งกึ่งรู้ตัวกึ่งไม่รู้ตัวก็คือรับยานรับเซนส์ตรงนี้ได้ เพราะว่าตัวเองคือเคยตายตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหมแล้วก็เหมือนหลวงพ่อวิริยังที่วัดธรรมมงคลท่านทำพิธีให้ โอเคต่อดวงชะตาให้ มันก็เลยเหมือนมีเซนส์แล้วก็ได้ยินอะไรเหล่านี้เนาะ คราวนี้เอ่อเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เลยให้มีการเอาเหล็กไหลเนี่ยพอได้มาถึงปุ๊บนะคะ พอวิญญาณมาบอกเนี่ย อพอจบพิธีเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าอย่าลืมนะเจ้าภาพต้องไปช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณด้วยนะ คราวนี้อย่าลืมว่าอากาศในถ้ำเนี่ยมันเริ่มจะหมดละนะ อากาศก็อาจารย์ที่สวดเชิญข้างหลังที่อยู่ในทีมของอาจารย์อาวุโสด้วยเนี่ยก็เหมือนจะขาดอากาศนิดนึง ทุกคนก็คือโอเคเราต้องรีบเก็บของแล้วเชิญเหล็กไหลแล้วอาจารย์ก็เอาผ้าขาวขึงนะคะ แล้วเราก็มีการเก็บของที่จะย้ายไปนะคะ คราวนี้ พี่บอสเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยถือ หม้อนะคะเหล็กไหลเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมดิวก็จะช่วยอาจารย์เก็บของเราก็เกือบลืมไปช่วยดวงวิญญาณแล้ว คราวนี้ ดวงวิญญาณเนี่ยก็ทำให้อาจารย์ลื่นนะ เพราะอาจารย์ก็เกือบลืมใช่ไหมอาจารย์ก็ลื่นปุ๊บแล้วก็ลอยไป ตัวลอยไปตรงที่หนึ่งนะคะเป็นเหมือนกับเป็นแอ่งขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นพื้นอย่างเงี้ยแต่เป็นแอ่งของในถ้ำ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเอ้ย เอ่อเราต้องไปช่วยดวงวิญญาณดวงนี้ก่อน ดิวก็เลยบอกว่าได้ค่ะอาจารย์ให้พี่บอสไปรออีกห้องหนึ่งตรงหน้าปากถ้ำก่อน อาจารย์ก็เลยชวนดิวกับเพื่อนในทีมเนี่ยเพื่อนอาจารย์นะก็ชวนกันไป แล้วก็ไปส่งดวงวิญญาณ อาจารย์ก็บริกรรมปุ๊บหนึ่งเสร็จแล้วเชื่อไหมทุกคน ตรงนั้นจะมีเหมือนกองหินศักดิ์สิทธิ์อะ ที่อาจารย์ลื่นไป แล้วมันเหมือนมีเหมือนเป็นสุสานในถ้ำอะ ซึ่งอาจารย์กับทีมงานไม่รู้มาก่อนนะ ว่าตรงนั้นเป็นถ้ำตรงนั้นเป็นเหมือนกับเป็นหินที่เขาเรียงอะเสร็จแล้วอาจารย์ก็ตอนแรกจะให้เอามือดิวล้วงแต่อาจารย์ก็เอ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ล้วงเองละกันเพราะเกิดเดี๋ยวมีอาถงอาถรรพ์อะไรเนาะอาจารย์เอามือล้วงเข้าไป แล้วก็มีกำไลเมืองบางบทออกมาเป็นกำไลสำริดเนาะ อาจารย์ก็เลย ดวงจิตวิญญาณเขามาสื่อแล้วให้อาจารย์เอาไปลอยน้ำนะ คราวนี้พอตอนที่เราจะออกไปจากถ้ำทุกคนก็โหเหน็ดเหนื่อยมากแล้วช่วงนั้นมันประมาณเที่ยงคืนแล้วอ่ะเกือบตีหนึ่งแล้วอ่ะต้องเดินไต่เขาลงมา <laughs> ด้วยความระมัดระวังดิวก็เป็นห่วงพี่บอสกลัวเขาลื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คราวนี้ก็คือช่วยกันดูแบบช่วยกันสาดไฟส่องทุกอย่างต้องเก็บถ้ำให้อยู่ในความเป็นธรรมชาติทั้งหมดเราต้องไม่ลืมอะไรทิ้งไว้ในถ้ำเสื่อเอาไปกี่ผืนก็ต้องแบกเก็บเก็บผลไม้รากไม้เก็บใบสีใส่ถุงดำเก็บออกมา คราวนี้ เอ่อเรื่องก็คือมีตอนปาฏิหาริย์อีกคือตอนที่เอาขึ้นรถแล้วอ่ะอาจารย์ลืมเสกรถคือมันต้องเสกรถด้วยเพื่อให้ท่านเหล็กไหลไม่หนีใช่ไหมคราวนี้พอดีพี่บอสน่ะส่งหม้อให้กับเพื่อนในทีมที่เอ่อเป็นเจ้าของรถตู้ไปใช่ไหมเพื่อนก็ถือแต่พอดีเพื่อนวางไว้แล้วก็พอดีพี่เพื่อนดิวอีกคนนึงเขาช่วยขับรถใช่ไหมเขาเบรกอ่ะเขาสตาร์ทแล้วเหมือนเบรกนิดนึงอ่ะเพราะทางจะลงเขาแล้วลืมเอามือจับหม้อใช่ไหมผ้าที่คลุมเหล็กไหลไว้อ่ะมันหกกระจายน้ำผึ้งหกกระจายในรถคราวนี้เรื่องมันก็เลยเกิดเพราะว่าพอน้ำผึ้งมันหกลงไปในรถอ่ะเหล็กไหลถ้าเกิดหล่นไปพื้นดินคือท่านมุดเลยนะ คราวนี้แต่คือพอดีเราล็อกรถแล้วไงปิดรถเรียบร้อยแล้วแต่ว่า พอเหล็กไหลเนี่ยหกออกไปจากหม้อที่เราไล่อาคมเขียนยันไว้กำกับแล้วอ่ะ ท่านกินไฟฟ้าของแบตเตอรี่รถหมดเกลี้ยงเลย รถดับแกะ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 สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดดิวก็แบบพี่แบบลองสตาร์ทอีกซีซีแบบคุณแบบเพื่อนแบบสตาร์ทไม่ติดอะทำยังไงก็ไม่ติดเลยขอครูบาอาจารย์ช่วยลูกด้วยแบบลูกจะทำยังไงดีนี่ก็แบบตีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยคราวนี้ ก็อธิษฐานจิตสตาร์ทติดฟึ่ม แล้วก็สามารถขับรถข้ามเขาได้สองลูกพอข้ามเสร็จแล้วรถไปดับตรง เอ่อใกล้ๆจะถึงตรงชัยภูมิ เอ๊ะเลยชัยภูมิไปเกือบถึงบัวใหญ่ละ รถไป ไปดับตรงสี่สามแยกพอดีเนาะ เหมือนท่านมาส่งแล้วอะคือได้แค่เนี้ย แล้วก็พอรถดับแล้วดิวกำลังเรียกรถสไลด์มารับอ่ะ ก็คือจะมีพญางูอ่ะ เลื้อยมาข้างรถตอนที่เราเปิดประตูรถอ่ะ แล้วก็เหมือนมาอยู่ข้างรถน่ะ แล้วก็เหมือนเหมือนมาส่งอ่ะ เหมือนมาส่งเหมือนปู่มาส่งแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เป็นวิจารณญาณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ แต่อันนี้คือดิวเจอมากับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ลืมเลยและเหล็กไหลที่มีพุทธคุณสูงพุทธคุณสูงมาก ช่วยป้องกัน ช่วยเสริมธาตุปรับกำลังธาตุนะคะ วันนี้ก็เลยเอาเหตุการณ์ผจญภัยเผื่อเพื่อนๆจะได้มีโอกาสนะคะ หรือใครไม่ได้มีโอกาสเข้ามาฟังเรื่องนี้ก็อาจจะได้สนุกตื่นเต้นกันไปด้วยเลย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย มั่ว